สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีพี่ช่างแอร์นะคะ มาบริการติดตั้งให้ถึงที่แล้วนะคะ พอเราบอกว่าชั้นสามแค่นั้นนะคะ ก็ถึงกับปัดเหงื่อกันเลยทีเดียว <laughs> วันนี้นะคะเมย์ก็อยู่บ้านนะคะ เพราะว่า เอ่อมาเคลียร์บ้านหลายๆอย่างด้วย พี่เหน่งก็ไปจัดการธุระกับแม่นะคะ อีกบ้านหลังนึง ตอนนี้เมย์ก็ จัดการบ้านหลังนี้ไป เป็นบ้านใหม่ที่ยังไม่ไม่ได้มีอะไรมานะคะ อ๋อเคยมาติดแอร์ที่นี่ใช่ไหม อยู่อยู่ไปสองสามวันก็เริ่มคิดอยู่ว่าติดผิดชั้น น่าจะติดชั้นสอง รอบนี้เลือกเป็น Panasonic นะคะ นี่รุ่นนี้ ทางโครงการอ่า เขาก็มีสายไฟไว้ให้นะคะ เพราะคิดว่าเราจะเจาะเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่แล้ว เขาก็เลยเผื่อสายไฟไว้ให้ข้างใน มีการลืมของนะคะ แต่ว่าต้องลงไปชั้นหนึ่ง สาเหตุที่เมย์เลือกอยู่ชั้นสามนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเนี่ยค่ะ ลมนะคะค่อนข้าง โฟดีมากๆเลย เพราะว่าข้างหลังตึกเนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไรบังนะคะ บางทีนะคะอยู่ในห้องตั้งแต่เช้าเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมเลย แต่ว่าลมนี่ก็โฟเข้ามาตลอดเลยค่ะ นี่ ค่ะ ลมอนาคตนี่อาจจะได้ติด ติดกระจกตรงนี้นะคะ ใครอยู่อำนาจเจริญนะคะ ก็สามารถ ไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดได้นะคะ ที่ร้านไพศาลที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีเนาะ เป็นญาติของพี่เหน่งกับเมย์เองนะคะ พี่พี่ทำงานกับรับติดตั้งให้พี่หนึ่งนานหรือยังคะ
สามปีกว่า
โอ้สามปีกว่า คือติดตั้งอะไรบ้างคะพี่เครื่องใช้ไฟฟ้า
แอร์น้ำอุ่นนะครับจานดาวเทียม
แอร์น้ำอุ่นจานดาวเทียมนะคะ ค่ะ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ละหลังนี่อะไรยากสุดพี่
เด็
แบบไปถึงปุ๊บจะเอ๋เลยเคสยากสุดคืออะไร
ก็ไม่เท่าไหร่ครับมันไปยากที่ ติดน้ำอุ่นไม่ค่อยยากครับติดแอร์ถึงลำบากยาก
อ๋อติดแอร์
ใช่ นะ
ไอที่ว่าลำบากนี่เป็นเคสแบบไหน
ร้อน
ฮะ
ร้อนครับ
อ๋ออากาศร้อนอืมโอเคเข้าใจแล้วค่ะ ไอพี่เขาติดเดี๋ยวพี่เขาเก่ง <laughs> เดี๋ยวเราเดินลงมาชั้นสองกันนะคะ จะบอกว่าหันไปที่ไหนก็บ้านโล่งมากเพราะว่า ยังไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในบ้านเลยนะคะ แต่ก็ <laughs> เล็งๆไว้แล้วแหละว่าจะเริ่มเอาอะไรเข้ามาบ้างนะคะ กลับมาเนี่ยก็เจอพี่เจ้าของโครงการด้วยนะคะ เมื่อวานเนาะเมื่อวันก่อน พี่เจ้าของโครงการนะคะเขาก็เลยถามว่า อ่า ตึกเนี้ยห้องเนี้ยคือจะยังไงเหรอครับคือจะให้เช่าหรือว่าจะแบบว่าเราจะมาทำเองเนาะ เพราะว่าพี่เขาก็เห็นว่าตึกมัน ไม่มีใครมาอยู่นานนะคะน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้ว เมย์กับพี่เหน่งนะคะก็เลยคุยกันว่าจะเอายังไงดีเนาะจะให้เช่าหรือว่าจะมาทำธุรกิจเองนะคะก็เลยกำลังคิดๆกันอยู่นะว่าถ้าเกิดว่าจะมาทำธุรกิจกันเองเนี่ยจะเปิดเป็นร้านอะไรนะคะก็เป็นช่วงที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะซึ่งผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะแนะนำธุรกิจมาหลากหลายมากเลยว่าธุรกิจไหนดีเนาะธุรกิจไหนดีที่เข้ากับในช่วงเขาเรียกว่าช่วงนี้เมย์กับพี่เหน่งนะคะเตรียมที่จะใส่ตัวอ่อนเดือนมกราเนาะ ก็เลยมองๆอยู่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนดีนะคะที่จะเหมาะกับเราเนาะ หรือว่าจะปล่อยเช่าดี <laughs> ก็กำลังคิดๆกันอยู่ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน นะครับวันนี้พามาพักผ่อนที่พี่โนลาเต้อ่ะเปิดยังไงเลยทีนี้อ๋อเราดับไฟ ข้างล่างก็จะเป็นวิว เอ่อ วัด ผาซ่อนแก้วนะครับผม
ไป
เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน
ไปค่ะ
เรานอนพัก ที่
เสียงก็ดี
ชั้นที่สี่บรรยากาศดีมาก เอฟ ซี ดู
อุ้ยร้อนแล้วไหนพี่ว่าสิบเอ็ดองศาทำไมหนูรู้สึกร้อนมาก
นี่นะฮะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ บ้านแบบว่าอยู่แบบว่า อยู่บนภูเขา แล้วก็เป็นทางลาดชันมาอย่างเงี้ยเป็นทางเดินสะอาดสะอาดนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปนั่งทาน อะไรนิดหน่อยอยู่ตรงนี้ ถั่วลายเสือ แต่ว่าข้างล่างเมื่อคืนเนี่ย คือราคาแพงมากนะ เอฟ ซี ผมคงไม่ได้พักหรอก
น่าจะหกพัน
ประมาณ หกพัน เราอยู่ข้างบนนี่ก็โอเคแล้วแหละตรงนี้ โซนนี้เปิดทุกวัน พีโนลาเต้คนยังน้อยอยู่เลย
ทานอาหารเช้าโรงแรมข้างบน
เครื่องดื่มนะคะได้ทุกอย่างยกเว้นเมนูปั่นนะคะได้ทานละหนึ่งแก้วจ้ะ
อ๋อมีได้เครื่องดื่มฟรีด้วยช็อกโกแลตร้อน หวานน้อยมากได้ไหม โอเค
งดไม่เปลี่ยนอะไรเมื่อกี้
พอดีว่าขอพี่เขาเปลี่ยนจากนมวัวเป็นนมข้าวโอ๊ต
อืม
แล้วก็ขอให้หวานน้อยจะกินช็อกโกแลตร้อน <laughs> พี่เขาก็ใจดีบอกว่าได้ได้เราส่ง
วันก่อนเรานั่งข้างบนเนาะเมย์เนาะ
เราส่งเมนูทางไลน์แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาจะเตรียมให้ตั้งแต่คืนนี้ เรานั่งข้างนอกไหม
อากาศเย็นมากเลย เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ดู มารอบที่แล้วเขายังทำไม่เสร็จนะครับตรงนี้กับบริเวณนั้นน่ะ มาตอนนี้เขาทำเสร็จแล้ว เอ๊ะแต่ผมจำได้ว่ามันเคยมีระเบียงไปตรงนี้นี่ไม่ใช่เหรอเมย์
ตรงนี้ก็ได้
แต่ตอนนี้ไม่มีละ หาดซ่อนแก้ว ความสวยงามอยู่ที่วิวครับ เอฟ ซี แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ข้างบน ออกมาแล้วนี่
โอ้
ทานเช้า
มีผลไม้ด้วย นึกว่าจะได้แต่ข้าวต้มกุ้ง ได้แล้วช็อกโกแลตร้อน นมข้าวโอ๊ตแล้วก็หวานน้อยของหนูพี่เขาทำให้ได้ด้วย ขอบคุณค่ะ นี่ข้าวต้มกุ้งร้อนๆนะคะ โอ
เมนู
้
เช้านี้นะครับเมย์ได้เป็นอะไรข้าวต้มกุ้ง
ข้าวต้มกุ้งค่ะ นี่กุ้งตัวบักใหญ่
ผลไม้ เขาจัดมาให้
ช็อกโกแลตร้อนหวานน้อยนมข้าวโอ๊ตค่ะ ภูมิใจพรีเซนต์
ส่วนของผมนะครับก็จะเป็นข้าวต้มกุ้งเหมือนกันเพราะเมย์จัดให้ แล้วก็มีแถมด้วย น้ำ ชามะนาวเขาให้เลือกได้โดยที่ ยกเว้นเมนูปั่น
ใช่
นะครับเมนูปั่น นี่ วิวนะ เอฟ ซี
นั่นไงบ้านหลังนั้น
ฮะ
นี่คือละหกพัน เขากำลังสร้างเพิ่ม เพราะว่าส่วนมากด้านหน้าเต็มตึกไม่เต็ม
อืม แล้วตอนนั้นน่ะมันมี ลอยไปอย่างนี้ใช่ปะเมย์
ใช่
เข้าออกใช่ไหม
เช้าออกมันจะมีเหมือน
อ๋อ
ไม้อะยื่นไปแต่ว่าคนไม่ค่อยเดินหรือเปล่าเพราะว่าแดดมันร้อน
อ๋อใช่
เพราะกว่าจะเดินขึ้นมาก็หอบอยู่นะ
<coughs> อืม มีไหมเห็นไหม เหมือนไอ้ ไอ้ถ้ำผาป่องอะ ไอ้ที่กกอกอะ
อ่าฮะ อ่า ถ้ามองไปตรงนั้นอะคือหลังคาเหมือนทิเบตนะ
เออใช่ใช่ใช่
หลังคาตึกอะ
ทานเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับ เตรียมตัวกลับแล้วนะครับผม เมื่อกี้ทานข้าวเช้า ผาซ่อนแก้วสวยมากครับ
เงี้ยว
คนเริ่มมาเดินแล้วเอ้ย
ระวังแมว
น้องแมว <laughs> เมียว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 
แดดแรงมาก
แดดแรงมากเลย เอฟ ซี พิโนลาเต้
ฝั่งนั้นก็มีเหรอ
ไป let's go go home
ไม่ใช่ go home ไม่ใช่ go home แต่ไปสตรอเบอรี่
เมย์จะพาไปไหนต่อ
ไปเก็บสตรอเบอรี่
จะได้กลับไหมเนี่ย
ไปไหว้พระก่อน
เรากะว่าจะกลับตั้งแต่ถึงบ้านตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้ว
ค่ะ พี่ดีบอกอาหารหมาหมดแล้วค่ะ
อืม ห้องน้ำอ่ะมันเป็นแบบว่าโปร่งใสใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีปุ่มกดข้างในไม่ไปกดตรงนั้นข้างในมีปุ่มกด
ตรงไหนนี่หรอ
อืมลองกดดูดิ เห็นไหมเออกดอีกรอบนึง
อ๋อ
อ่านี่ สามารถควบคุมได้
อ๋อเหรอ หนูนึกว่ามันเป็นตะกันตะไคร่ตะไคร่น้ำ
อืม ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นกระจกอัจฉริยะนะนี้เรากำลังขับรถลงจากเขานะผม พี่โนลาเต้ก็ ต้องค่อยๆลงนะครับ ใช้เกียร์ต่ำ นู่นดูดิ มันสูงครับ เอฟ ซี มันสูง มีเลี้ยวมีอะไรไหมเมย์
ก็ไปตามทางก่อนแล้วค่อยเลี้ยวซ้าย
ก็จะมีโรงลงโรงแรมนะครับ เอฟ ซี ระหว่างทาง ตอนที่เรามาตอนแรกนะโรงแรมต่างๆก็ยังสร้างไม่ค่อยเสร็จ ตอนนี้คือสร้างกันเสร็จแล้ว ราคาก็อู้ตรงนี้ชันมากเลย ตรงนี้ชันแบบว่า จริงๆเนี่ยเก้าสิบ อันนี้เจ็ดสิบอันนี้หกประมาณหกสิบองศา นี่ต้องใช้เกียร์ต่ำนะเนี่ย แต่ว่าไม่เสียวเท่าตอนขึ้นหรอกตอนขึ้นอ่ะคือแบบว่าลุ้นไง ตอนลงคือไม่ได้ไม่ไม่ต้องเร่งมากมันก็ลงของมันเอง นี่เอฟซี
แต่เบรกต้องดี
แต่เบรกต้องดีครับเบรกต้องดี โอ้โห ในกล้องอ่ะดูไม่ชันนะครับแต่ว่า เอ่อ หูอื้อละ หูเริ่มอื้อละ
กลืนน้ำลาย
ผาซ่อนแก้วเราอยู่ด้านหลัง อลังการมาก
ชันมากเลย
ชันมาก เดี๋ยวแต่ว่าถึงละ ถ้ามาทางนี้พี่ว่าชันชันกว่าทางนั้นนะ
ใช่ทางนี้ชันกว่าทาง
ดูดิมอเตอร์ไซค์เขาขึ้นไปได้ไงอะ
ชิดทาง
ชาบูผาซ่อนแก้วแต่ขับลงอ่ะขับง่าย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายวัดพระธาตุ
ผาซ้อน
ผาซ่อนแก้วมาถึงแล้ว
ม่อนผาแก้ว
แต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับแล้วก็ตอนเช้าด้วยคนไม่น่าจะเยอะจอด
สิบโมงแล้วนะ
จอดลงจอดรถอาจจะไม่ลำบากเท่าไหร่ตอนนี้สิบโมง
นี่เซเว่นเซเว่นริมภูเขา
เซเว่นเล็กก็มี